สามารถใส่ชื่อได้
สวัสดีครับนะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านนะ อันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันมันมามาได้ยังไงนะมันก็งงตาแตกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสายนงสายน้ำก็ได้ใช่ไหมล่ะนะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเอาหมดไง <laughs> เอาหมดแต่มึงก็บ่เซิร์นไปเมื่อกูคนเลย <laughs> มึงก็บ่เซิร์นไปเมื่อกูคนเลยนั่นน่ะเออนะยูทง YouTube นะเซิร์นไปหมดเลยนั่นน่ะ นะ เข้าใจไหม นะแต่ก็ไม่ยังไม่เห็นมันไปอยู่นะยังไม่ได้เห็นมันไปอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมก็ยังบ่เห็นมันไปอยู่ได้บัดนี้ มันก็เซยอยู่นั่นดิ นะ อันนี้แหละเขาเรียกว่ากลั่นแกล้งไงครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงมีปัญหากับเขามึงไปหมิ่นประมาทเขา อ่า มึงก็ต้องไปแก้เรื่องของมึงใช่ไหมล่ะเห็นไหม อ๋อหน้าตากวนส้นตีนอีกบัดนี้ เออนะ อันนี้เขาคงปรึกษาแล้วนะปรึกษากับทีมทนายของเขาแล้วแหละนะปรึกษาแล้วว่า จะไปหรือไม่ไปเขาดูหมายทรงหมายศาลแล้วแหละนะพี่น้อง เอฟ ซี เขายิ่งรู้กฎหมายกว่าเรานะเขาเป็นนักกฎหมายไงนะ เออจะมีหมายเรียกสองครั้งถ้าไม่ไป จับเลยนะ อืม เขาคงปรึกษาแล้วนะปรึกษาแล้วนะปรึกษาทีมทนายของแล้วนะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม บอกว่าเขา ไม่รู้เรื่อง ทุกคนมีแต่คิดในสิ่งที่ดีๆ พอมาเจอคนนี้ระยำแบบนี้ทำให้เรารู้จักระวังตัวมากขึ้นไปอีก นั่นล่ะหากินแบบนี้ไง เพราะเคยได้แบบนี้ไงนะ เงินแค่น้อยนิดนะที่ไปให้ผู้อะไรครับผู้เสียหายไง อืมเงินแค่น้อยนิดไง แล้วมันได้ไปเท่าไหร่ครับคนที่ช่วยน่ะ ตอนที่มาอยู่กับเขาน่ะ ได้ไปเยอะครับได้ไม่รู้กี่แสนไง จะมาเด็กหาเด็กหากินแบบนี้ <laughs> มันหมดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไม่มีใคร ไม่มีใครเอาแล้ว นี่แหละครับ พอได้พอมีปากดีปากเก่ง นะ ปากดีปากเก่ง มาอยู่กับเขาโอ้ยด่าเขานี่แหละครับนะ สิ่งที่แม่นางเอก ไม่อยากเอา อ่าเขาไม่อยากเอาด้วยซ้ำยูทูบเบอร์ที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม ตอนนั้นก็แม่นางเอกก็ด่าพ่อพระเอกอยู่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ว่าอยู่ได้นะ อืม นะครับเนาะ ก็ไว้ใจมันเชื่อใจมันไงครับแต่มันมาทำโอ้ยทำแสบพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อ่า มันมี เอฟ ซี ทนายเป็นที่ปรึกษาช่างตั้มฮะ มันมี เอฟ ซี เป็นทนายที่ปรึกษาใช่ไหมอ๋อเอาเลยนะเอาเลยนะ เอาเลยเจริญพรเลยมึงนะ อืมเอาเลยครับ อ่า นะครับนะ เห็นไหมครับในนิทานเรื่องนี้นะ <laughs> เดี๋ยวก็โดนอีกครับ อ่าเดี๋ยวก็โดนอีกนะเดี๋ยวได้วิ่งแจ้นมาอีกนะ อืมหาเรื่องหาราวครับหาเรื่องหาราวไม่หยุดไม่หย่อนปากดีไงครับ อ่าปากดีปากเก่งนะ อืม หาว่าเขาไปกินหัวคงหัวคิวอีกทีนี่นั่นแหละคือการหมิ่นประมาทเขาไง อ่าการหมิ่นประมาทเขา อืม อันนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับทีนี้ <laughs> อ๋อไม่เหลืออะไรแล้วทีนี้ นะ มาอยู่กับเขาก็โอ้ยนะครับน้อง เอฟ ซี ก็ล้นฟ้าล้น เอ่อล้นฟ้าล้นแผ่นดินบาดนี้เออเห็นไหมครับหลงตัวเองไง หลงละเลงไงครับนะ เออหลงละเลงแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับบาปกรรมเวรเห็นไหมครับ <laughs> เออ พี่อาทิตย์สวัสดีครับบาปกรรมเวรไงครับตอนนี้ ไม่เหลืออะไรครับ หมามันก็เป็นหมามันยังค่ำนะครับบอกแล้ว อืมเขาเว้าแล้วบ่เชื่อข่อยเป็นอะไรบัดนี้ อืม เป็นยังไงครับทีนี้ มันอยู่เมื่อก่อนก็อยู่นู่นมันก็ปั่นก็ป่วนอยู่นี่นะปั่นป่วนทุกช่องเลยเห็นไหม ไปอยู่กับนู่นก็ไปทะเลาะกับเขาไงมานี่ก็มาทะเลาะกันอีกทีนี้ สูมาจากฝั่งนู้นก็มาทะเลาะกันอีกทีนี้โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะ อันนี้แหละครับมันเป็นแบบนี้ไง <coughs> มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ จะกลั่นแกล้งเขานี่ให้เขาเดินทางไงเอาอยากให้เขาไปเป็นพยานให้ <laughs> โอ้มองกับหัวเราะแล้วครับดีใจแล้วครับ <laughs> เออนะ นี่แหละครับพวกกวนส้นตีนเขาไงเขาทุฟันออกให้ไง <laughs> กวนตีนเขาไง อืมเขาเคียวออกแล้วบัดนี้ ไปจังไดบัดนี้สองเล่มบ่ เมาแล้วกวนตีนเขานะครับเขาตีนยันนังหน้าแล้วเห็นบ่ แต่มึงจะแสดง <laughs> มึงจะแสดงบัดนี้ แม่แม่ยกมือบายบายแล้วบอกลูกว่าแม่หมดตัวแล้วนะลูก <laughs> ไว้จะบ่หมดจะได้ด่าฮอนแม่เจ้าของพุ่นว่า <laughs> แม่กับผ้าเดียวให้ใส่กันแล้วบัดนี้ <laughs> ผ้าเดียวมาอันนั้นเด้ ผ้าเดียวมาสตรีมยาดให้ใส่กันบัดนี้ลูกเฮ็ดแสบลูกเฮ็ดเส้น <laughs> เอาแม่แม่ไปตาไตวะบัดนี้คือไปตาตายตาไหนวะ ฮะ อ๋อคือบ่ซอยมันสลับบัดนี้โอ้ยนะครับแม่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  <laughs> พวกมึงอิจฉากูพวกมึงอิจฉากูกูได้สติ๊กเกอร์ <laughs> กูเว้าแล้วนะครับแล้วก็หลักร้อยบัดนี้หลักร้อยมาหลักสิบ <laughs> โอ้ยตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ อ่าแม่แม่มันก็โอ้ยมาอะไร StreamYard ใช่ไหมคุยกันเด้ให้แล้วบัดนี้ ลูกเพิ่นด่าบัดนี้ ลูกเพิ่นเมาหรือลูกเพิ่นด่าบัดนี้ <laughs> ทั้งเสียเงินทั้งลูกไส้ด่าอีกบัดนี้สมพื้นสมพอดี นะ เออให้แล้วครับบัดนี้ โอ้ยตายแล้วลูกเมานอนลูกด่าแล้วเนาะ <laughs> ให้แล้วแม่เพิ่นก็ได้บัดนี้โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่น กูบอกสูแล้วนะ กูบอกสูแล้วไง อันอย่าไปช่วยคนแบบนี้น่ะนะถ้าคนเรานะมันจะคิดนะนะจะคิดอยากสร้างอยากสาอยากมีครอบครัวที่ดีขึ้น อยากมีชีวิตที่ดีมันไม่ได้ทำตัวแบบนี้หรอกคนนะ อันนี้อะไรครับ ไปช่วยไง เอออะไรนะ ไปรังแกนี่เขาเรียกว่าไปรังแกมัน เออไม่ให้มัน อะไรนะไม่ให้มันทำมาหากินเองไง เออมันก็นั่งงอมืองอตีนเอาอยู่นั่นแหละใช่ไหมล่ะ อืม นะครับ คนเราที่จะคิดจะสร้างคิดจะจะหาโอ้มันได้หลายแล้ว ก็คิดแค่นั้นแหละครับ ไม่มีใครเอาไง <laughs> เพื่อนอยู่กับโบมี่บัดนี้ อ่า เพราะทำตัวเฮี้ยไงครับนะทำตัวไม่ดีไงนะไม่คิดจะสร้างอยากสาไม่คิดจะมั่งอยากมีไง อืมเห็นไหมล่ะ เขาอีดูซาดไปจะได้บัดนี้ อ่า ไป อันนั้นดีกว่าพี่น้อง เอฟ ซี นะ ไปให้อาหารหมาดีกว่านะหมาเล่ร่อนหมาจรจัดดีกว่า <laughs> ที่จะมาช่วยคนแบบนี้นะ อ่า ที่จะมาช่วยคนแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะ อ่า นะครับ อายุขนาดนี้แล้วมันควรที่จะ ปักล่างสร้างตัวได้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้ว แกจะตายอยู่แล้วยังไม่มีหาอะไรทีนี้ ก็มันขี้ข้านตัวแม่นบอกพี่น้อง เอฟ ซี มันขี้เกียจตัวเป็นขนมันก็เลยจนทั้งปีทั้งชาติไง นะขี้เกียจตัวเป็นขนมันนี่จนมัดปีมัดชาติมันนี่เฮือนกันยังไปอาศัยอยู่กับญาติญาติอยู่บัดนี้ ทำตัวไม่ดีตีนเขายันหนีแล้วบัดนี้จะไปอยู่ไสผลสุดท้ายใช่ครับ วัด ที่พึ่งสุดท้าย กินข้าวสุกก็ปลาตายข้านเด้บัดนี้ <laughs> เออกินข้าวสุกก็ว่าตายบัดนี้ เออนะ เห็นไหมครับ ที่พึ่งสุดท้ายคือตรงนั้นแหละ กูกูคิดไว้รอมึงเลย <laughs> เฮ็ดเวียกกับอะไรได้คานบัดนี้ เออขี้เกียจไง อืม เอออาศัยจะไปบวชเอาขี้ข้านนะพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> ทางออกสุดท้ายไง นะครับเนาะ อืม นะครับเนาะ